ตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้างไดต่อออเปอเรเตอร์กดาเขี่ยจริงปะเนี่ยสวัสดีครับตอนนี้เรามีพัสดุคนยืนยันตัวตอนด้เลขบัตรประชาชนพที่มั่นใจหรือเปล่าว่าถูกคนมั่นใจได้เลยน้องไม่ต้องกังวลคือนี้พี่เอาจริงๆเดือนนี้ผมส่งของอยู่ตลอดแล้วผมส่งของผิดกฎหมายเลยใช้ชื่อปลอมในพาสปอร์ตผมจะรู้ได้ไงว่าพัสดุของผมถ้าพี่ไม่บอกถุงสีขาวไม่มีห่อสีน้ำตาลไม่มีสีดำที่เป็นกล่องมีดำมันดยดดำด้านเอบด้าน หรือใส่กว้างกว้างกล่องที่ดูสะอาดหรือว่าไอ้กล่องที่มีคราบมีคราบออกล่องเบาๆหรือกล่องหนักโอ้ยหนักหนักนิดหนึ่งหรือหนักสัตว์หนักสัตว์ขอบมันมันหรือขอบผาไอ้สองกลุ่มไม่ไหวแล้ววะมึงมาคุยต่อไอ้ของแม่งไม่รู้เนี่ยฮัลโหลตอนนี้ผมมีของที่อยู่ในกล่องที่แกะกล่องผมมองของที่ผิดกฎหมายมันมาเป็นห่อจริงป่ะพี่ตอนนี้พวกตำรวจกำลัง ต้องจับได้เพระาะไม่มีคนมาคุมมากันต้องเป็นอนันแน่เลยที่กำลังส่งไปเว็บพนันว่าแต่ของมันคืออะไรนะพี่มันมีหลายอันก็ขอชี้ความหมายไงเป็นต้นหรือเป็นเม็ดเม็ดอืมเม็ดใหญ่หรือเมด็ดเล็กเล็กคนหรือใส่เหมือนเพชรใส่เหมือนเพชรอืมพูดจริงหรือพูดเท็จเท็จเอ้ยจีนแน่ว่าแล้วไม่ใช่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 ไ,ไม่ใช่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 ไมเฮ้ยมึงมาใช่ไม่กูไม่ไหวอะไรไม่ใช่ มึงฟังคนอ่านทมึงไม่บอลมึงโดนกูแน่ถ้ามึงไม่ออนมึง <Words. S 2> จะได้เจอกระดังที่มันแย่มึงตืง่ถึงงานที่บ้านของมึงเอาไว้คนพ่อคนแม่มึงไม่ก็ร่วมมึงเป็นใครมึงออนก่อนมันจะสายเกินแก่นะเฮ้ยพี่พูดดีๆทำไมต้งม <since S 2> องโหดผมไม่เข้าใจผมถามดีๆทำไมคุณพี่ต้องกอดนี่ผมเป็นถึงลูกค้านะเว้ยอย่าทำให้ผมเป็นจอดเลยตังเนี่ยเอาเปล่าเออธนาคารอะไรธนาคารเขียวเขียวอ่อนหรือเขียวแข็งแข็งอืมให้ออนจริงหรือออนเล่นจริงเนี่ยวะอืม สองหนึ่งสองสอกุดเทอืมออมซับหรือรายวันรายวันอืมเอาหลักร้อยหรือหลักพันหลักพันแค่ทีนี้อยากให้ตั้งใจฟังหนะเพราะเงินในบัญชีกลัวหมอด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 จัาไว้จะมิด มึงไม่ต้องคิดจะให้กูอ่อนโทรมมากูยิ้มไม่ว่ากี่มองเพราะว่ากูป้องกันไม่มีตังให้มึงกองโทษไว้จะม็ดหรือจรมึงไม่ต้องคิดจะให้กูอ่อนโทรมมากูยิ้มไม่ว่ากี่มองเพราะว่ากูป้องกันไม่มีตังให้มึงกองโทษเท